อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวของเล่น
เอา
เย้ วันนี้เราได้อะไรกันมา
ไดโนเสาร์
ไหนโชว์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 ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมก่อน
แบกิโอซอรัส แบกิโอซอรัส
เป็นไดโนเสาร์นะครับ สามารถที่จะถอดประกอบได
ชื่อ้แบกิโอซอรัส
ชื่ออะไรนะแบกิโอซอรัส โอ้จูเนียร์ทำไมจำชื่อมันได้
ใช่
ตัวนี้ป้าป้าไปได้มาจาก
เซเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับโอ้มีราคา นี่นี่มีราคาด้วย ราคาร้อยสี่สิบเก้าบาท
แต่มัน แต่แต่
เดี๋ยวให้ผู้ท่านผู้ชมดูก่อนให้น้องๆเพื่อนๆดู
ข้างหลัง
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ข้างหลัง ข้างหน้าข้างข้างแล้วก็ข้างข้าง
อ่าข้างบนมีอะไรเราต้องบอกท่านผู้ชมด้วยสิ
ข้างบน
ว่าข้างๆข้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะมีตัวอย่างด้วยตัวอย่างของตัวอื่นเห็นไหม
ทีเล็กไทรเซราทอปส์
อ่า มีไทรเซราทอปส์แล้วก็มีทีเล็กด้วยเห็นไหม
แล้วก็ ข้างล่าง
ข้างล่างมีอะไร
ข้างล่าง
ข้างล่างกล่องมีอะไรอ๋อ ข้างล่างกล่องก็จะเป็นพวกข้อห้ามต่างๆนะครับ แล้วก็ผลิตผลิตผลิตที่ไหน Made in China มาจากประเทศจีนนะครับโอเคแล้วก็เป็นข้อห้ามต่างๆ
แล้วก็ข้าง
เด็กเด็กที่อันนี้อันนี้คือเด็กอายุต่ำกว่าสามขวบนะครับ ไม่สมควรนะครับ ไม่สมควรจะเล่น
ใช่เดี๋ยวเข้าป่า
อ่าโอเคนี้เราแกะกันเลยโอเคจูเนียร์แกะแกะเลย
แล้วก็มาแกะกันเลยไหม แกะตรงไหน
นี่ครับ มีมีมีอะไรมาบ้างมีอะไรบ้างไหนบอกท่านผู้ชมมาสิ
กระสุน
มีกระสุนมาให้กี่กี่ลูกสามลูกโอเคมีกระสุนกระสุนมายิงกับอะไรอ่ะ
กระสุน อุ้ย
อุ้ย เวลาแกะเอานิ้วเอานิ้วกดตรงนี้เอาเล็บจิกนี้ขึ้นมาครับอ่าอย่าไป
แล้วก็ไขควง
ดึงมัน ไขควงด้วย
ตัวไดโนเสาร์จะเป็นขนาดนี้เดี๋ยวยิงให้ดูก่อนว่าเป็นแบบไหนอุ้ย
มันยิงมันยิงยังไง
คือ มันกดตรงนี้นะดู
ครับ ให้ดูดูโชว์โชว์ท่านผู้ชมไม่ต้องมาโชว์ป๋าเลยลองกดตรงไหนไหนดูซิให้ท่านผู้ชมดูซิ อ๋อมีปุ่มกดตรงนี้แล้วใส่กระสุนยังไง อุ้ย แรงอ่ะเดี๋ยวใหม่สิเดี๋ยวลองยิงใส่กล่องสิ กล่องก็ได้กล่องไม่รู้กันนี่นี่โซ่โซ่ ติดเลยโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนะขอขอ
้
พอพอมันติดกระจกก็ต้องติดกล่องพลาสติก
อุ้ยเป็นไงล่ะครับนี่โอเค แล้วไหนแล้วไหนต้องต้องยังไงต้องถอดประกอบดูไหม
อืม
เดี๋ยวลองลองถอดถอดประกอบดูโอ้
เปลือก ปืนก็ถอดได้
ปืนก็ถอดได้
เหมือนเป็นปืนทรานส์ฟอร์เมอร์เลย
เหรอโอเค
ใช่ เป็นปืนบับเบิลบี
อืมแล้วตรงไหนอีกถอดหัวมันถอดแล้วถอดออกถอดให้ท่านผู้ชมดูเลยสิ ว่ามันถอดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงถอดประกอบให้ท่านผู้ชมดูเลยโชว์โชว์ฝีมือหน่อย นี่มีน็อตนะ
ก็ ป้าป๊าป๊าไม่มีให้ป๊าป๊ากอบป๊าป๊าก็ต้องประกอบกับจูเนียร์สิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าโชว์ท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับงาน ร้อยสี่สิบกว่าบาท
ถ้ามีคนหนึ่งอ่ะเขาไม่ไล่ แพ็กกระสุนมาด้วยนะมันจะมีปีกเขาจะมีมังกรไดโนเสาร์
อ๋อมีมังกรไดโนเสาร์ด้วย
แล้วก็มีสี่ตัวเลย ไปดูในทีวีมา
ได้ถอดอู้อ๋อมันถอดได้อย่างนี้เลยหัวก็ถอดได้เลยเอาถอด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 ได้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันใหม่
อุ้ย ตัวเล็ก
ก็โอเคอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นไดโนเสาร์เป็นตัวเฉยๆนี่สามารถถอดได้ด้วย
โอ้โห ไม่จริงนะ
นี่แล้วก็เป็นปืนที่ใช้ได้เนี่ยยิง ตุ้มเออ
ขอลองมั่ง
เอาเราไม่ถอดไปแล้วมาป้าช่วยถอด ถอดแล้วเดี๋ยวจะได้ประกอบ
โอ้ อุ้ย สนุกอ่ะ อุ้ย
มันถอดได้เลยโอ้ถอดได้เลยเหรอน่ะ
คือมันเป็นหัวที่
ถอดได้หมดทั้งตัวเลยเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยอืม
ใช่
อืมโอ้ โอ้ โอ้เป็นชิ้นส่วนเลยครับ
งั้นเราก็มาประกอบกันเลยลุย
เป็นชิ้นส่วนแล้วทีนี้ก็มาลองประกอบดูให้
ลุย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 
ให้ท่านผู้ชม ให้เพื่อนๆดูสิจูเนียร์ประกอบเจจำได้ไหมถอดมาแล้วใส่ยังไงเนี่ย
นี่ขาหน้า
โอเคเริ่มเริ่มเริ่ม ให้ป้าช่วยไหม ป้าช่วยตรงไหนดีอ่ะป้า
ยากจังเลยอ่ะ
ป้าก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
มันยาก
ยากไหม
ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ่ะ
อ้าวสรุปมันยากไหมยาก
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับแล้วก็โควิดด้วยฝนตกด้วยเราก็ไม่ได้ไป
ใช่ อุ้ย
เที่ยวที่ไหนเลย
ผิดเอ้า
ก็เลยต้องมารีวิว พอดีวันนี้แวะเซเว่นพอดีเจอเดินเจอพอดีเลย
คือคือว่าตรงตรงนี้มันต้องกดแรงๆหน่อย ไปถอดอยู่เมื่อกี้ตอนอยู่ข้างนอกอ่ะ
อ่าอ่า ไปเจอมาในเซเว่นก็ดูแล้ว น่าสนุกดีก็เลยลองซื้อมาให้จูเนียร์รีวิวดู
อุ้ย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 
ก็โอเคนะครับ
ไม่
การฝึกสมอง ใช้สมาธิ
อุ้ยทำไมอ่ะอุ้ยอ่ะอ้วก อุ้ยผิดผิดผิด โอ้ยทำไมมันหล่น เอ้า
<laughs>
<laughs>
ถูกแล้ว
อุ้ยอะอุ้ยอะ เนี่ยจะประกอบหางเองเพราะเนี่ยเป็นตัว
อ่ะได้
มั่ว
ลองดี
โอ้ย ทำผิดผิดผิด
อ่ะ ไหนแล้ว
แค่ผิดคือ
อืม
โอ้ Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my Lou, my
โอ้เป็นรูปเป็นร่างแล้วว่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยอะ เหลืออีกสองอันคือตรงหัวแล้วก็ปืน
ก็ปืน
ที่ถอดไว้ตั้งแต่นานเราเล่น ตั้งแต่ปีสองสิบสอง
เขาจะบอกว่ามันขยับได้ตรงไหนสวิงเห็นไหมสวิง มีสวิงได้มีชูดนี่นี่ครับน้องๆท่านผู้ชมนะชูดก็คือสามารถยิงยิงได้ แล้วก็มี head swing เนี่ยหัวสามารถขยับได้เห็นไหม แล้วก็มีอะไรเนี่ย arm swing เหรออ่าโอเค หางครับ มีหางมันด้วย หางก็ขยับได้
ป๊าป๊าใส่ตรงนี้ผิด
ตรงไหน
ตรงเนี้ยผิด
อ้าว เหรอ เดี๋ยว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 
ถึงว่ามันแน่น
อืม
โอ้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 ย เอาวางไว้
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my Lou, my darling.
เนี่ยป๊าป๊าเห็นไหม
นี่ข้างหลังตรงไม่ข้างหลังไม่ฝาครับ
ป๊าป๊าเห็นไหม ตรงนี้มันไม่เท่ากันตรงนี้ก็ไม่เท่ากัน
อ๋อ
ป๊าใส่
อ๋อปานี้ก็มั่วตลอด
ก็ได้
ตรงฝากล่องก็จะมีบอกวิธีการต่อนะครับวิธีการใส่
อยากได้สำเนียงนี้
โอ้ยเพิ่งบอกเนี่ยไทรเซราทอปส์เนี่ย
ทีเร็ก
โอ้ทีเร็กเหรอ
ใช่เลยจะบอกเลยจะ
มันมันคำมันเขียนว่ามันเขียนชื่อจริงปะเนี่ยไอชื่อชื่อเต็มไหมเนี่ยทาอะไรเนี่ย
ไทแรโนซอรัสเร็ก
อ่าไทโนซอรัสเล็กโอปาก็อ่านมั่ว
ก็
<laughs>
ก็มันมีชื่อหนึ่งชื่อไทแรโนซอรัสเร็ก
อ๋อโอเคอ่ะไปเสร็จยัง
ยัง ถูก ดู ดูอู้
Cats in the cream jar, ooh, ooh,
เอานี่แหละ
นี่ต้องใส่ตัวมันใส่ก่อนดิแล้วก็ใส่ใส่ ใส่ใส่ตัวนี้ก่อนนี่แล้วค่อยมาต่อเนี่ยใส่คอนี่เสร็จก่อน แล้วแต่ใครมีอะไร ไปบรรจุกระสุนรอเลยไหม
แต่เราไม่ต้องขยับให้ท่านผู้ชมดูดีกว่ามันเหนื่อย
ก็ขยับนิดนึงตรงไหนขยับได้บ้าง
ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวใส่เสร็จก่อนสิแล้ว ก็
Cows in the pasture, moo, moo, moo.
ลองใส่ ประกอบ
Cows in the pasture, moo, moo, moo.
ปืนดูแล้วตรงไหน ขยับได้บ้าง
Cows in the pasture, moo, moo,
ตุ้ม
อุ้ยแมว
moo.
แมวแมวแมว
Skip to my Lou, my darling.
บึ้ง
เราจะใส่ลูกปืนก็หมุนหาเหลี่ยมมาหน่อยนะครับ หาหาหาซื้อได้นะครับตามเซเว่นใกล้บ้าน
Little red wagon painted
แต่น่าจะไม่มีทุกสาขาหรอกเพราะว่า
painted blue. Skip to my Lou, my darling.
เพิ่งเห็น สาขาแถวบ้าน
บ้านเรา
เสร็จยังครับ
ยังยังยังมี ตรง
Off to Texas two by two.
อ้าวแล้วทำไมหัวมันมาบังปืนอ่ะ
Two by two.
นี้ยิงไปก็โดนหัวเลย
Two by two. Skip to my Lou, my darling.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my โอ้ได้
อ่าเสร็จแล้วครับ
เออเออเออยังยังยัง
เสร็จแล้วเป็นตัวแล้วเป็นตัวแล้วเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อย อ่าทีนี้มาซ้อมซ้อมยิงที่เวลาจะยิงต้องทำยังไงต้องอ๋อมันไปข้างๆได้
What'll I do?
โอ้โห
Lost my partner, what'll
บรรจุบรรจุใหม่บรรจุใหม่
My partner, what'll I do?
ทีทีทีไกลไกลเลยนะ
Skip my darling.
เดี๋ยวเล็งเล็งเล็งก่อนดูยังไม่เล็งเลย เล็งให้มันเข้าเป้าตรงนี้ก่อน ยิงอืออ่ะทำไมไม่ติดเลย
ไม่รู้
ไกลไปเหรอ
Love is true. Found my
พร้อมยิงอ้าวติดแล้วแล้วก็ร่วง
ปั่นหลุด
โอเคไหนจุดจุดขยับที่ตรงไหนบ้างโชว์โชว์โชว์ให้ท่านผู้ชมดูด้วย
ปืนหมุนได้เลยอ่ะ
ปืนหมุนได้รอบทิศทางนะครับคอขยับขึ้นลงได้นี่ไงหางขยับขึ้นลงได้ขาล่ะ ขาก็ขยับได้ด้วยมาเนี่ยขันแน่นมันเลยแน่นไง โอเค สนุกไหมครับตัวนี้ ตัวนี้บอกท่านผู้ชมอีกทีที่ว่าชื่อว่าอะไรครับไดโนเสาร์ตัวนี้
แบล็คคิโอซอรัสหรือแพโดซอรัส
อ๋อแบงกิโอซอรัสหรือแพแพโอแพโดซอรัส
อะแพโดซอรัส
อะแพโดซอรัสโอ้ป้านี่ไม่รู้เรื่อง
มั่ว อย่า
โอเค
อุ้ย
ใส่ใส่ใส่มันกลับกลับไปก่อน
มีแต่ ตัวเลยอะ
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
อ๋อกระสุน
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
ใส่กลับไปครับ
Skip to my Lou, my darling.
เดี๋ยวมาดูซิป้าดูหน่อย เดี๋ยวป้าดูก่อนแป๊บนึงจูเนียร์เร็ว
ได้แน่ ลงใหม่ลงใหม่
อืมใจเย็น ไม่ใช่หรอกไม่ได้หรอกมันไม่เข้าเลย อ่า อ่า
Cows in the pasture, moo moo moo.
เสร็จแล้ว เรียบร้อยเป็นรูปเป็นร่างตัวแล้ว
Cows in the pasture, moo moo moo.
ทีนี้เราก็โอเคโชว์กันไปแล้วนะ ครับ
Cows in the pasture, moo moo moo.
ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะ ครับ
Skip to my loo, my darling.
หุ่นไดโนเสาร์ถอดประกอบ เย้
ตัว
จูเนียร์ครับ
เย่
เย้บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็ว เดี๋ยวคลิปหน้าจูเนียร์จะเอาของเล่นอะไรมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกครับ
Little red
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
blue, little red
บ๊ายบาย
โอ้ย เดี๋ยวบ๊ายบา
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ยสวัสดีครับ